นี่
เครื่องก็ซื้อใหม่เห็นไหม ใหม่พี่ไผ่ใหม่ผมเก่าพี่ไผ่
ดูใน YouTube ยัง
ยังเลย
ถ่ายเอาเอาเอาไปลงไว้
ไทย Paramotor ไม่เจอเลย
อ๋อ ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปลงสมัครกันเขา
ในในไอ้นี่ใช่ไหมในใน YouTube ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ยถ้ารู้คงหาเจอตั้งนานแล้วผมก็ไปหาดูตรงนี้เนี่ย หาดูในในไทย Paramotor เอ้ยพักหลังไม่เจอเลย
ฮะ
ไม่เท่าแกลงเท่าไหร่ ไม่รู้ที่ทางแกลง ถ้าอย่างเงี้ยทางเดียว ลงนะ นี่ไม่รู้แกลงเท่าไหร่
พ่อสายพานอยู่ปะเนี่ย นั่นแหละลมต้องวิ่งเฉียง ต้องตั้งทางนู้นน่ะทางเนี้ย